VoicewhY Channel นิยายวายเรื่องนี้ดัดแปลงมาจากนิยายรักวัยรุ่นเรื่อง Bitter Taste แผนรักร้ายผู้ชายรสขม ผลงานอีกหนึ่งนามปากกา โดยทางเราไม่มีเจตนาเหยียดหยาม ลบหลู่ ดูถูก หรือดูหมิ่น อาชีพใดก็ตามที่ปรากฏในเนื้อเรื่อง นิยายทุกเรื่องเกิดจากจินตนาการของผู้แต่ง บุคคลและเหตุการณ์ในเรื่องเป็นเพียงการสมมุติ อาจมีเนื้อหา คำพูด การกระทำของตัวละครที่ไม่เหมาะสม ผู้ฟังที่อายุน้อยกว่า 18 ปี ต้องพิจารณาถึงความถูกผิด โดยเราหวังเป็นอย่างมากว่าทุกคนจะฟังเพื่อความบันเทิงเพียงเท่านั้นนะคะ
นิยายวายเรื่องแผนร้ายไอ้พี่ชายตัวดี ตอนที่3จุดเริ่มต้น วันนี้เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผมมักจะตื่นสาย ตลอดหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมามีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นมากมาย ทั้งการรับน้องใหม่ การเรียนการสอนที่ปรับเปลี่ยนใหม่ทุกเทอม หนำซ้ำยังเปลี่ยนเวลาเดินรถไฟฟ้ารับส่งในมหาลัย จนนักศึกษาต่างพลอยปวดหัวไปตามๆกัน ส่วนชมรมที่ผมมีหน้าที่ต้องไปดูแลความเรียบร้อยน่ะเหรอ <laughs> ผมไม่ได้ไปชมรมอีกเลย หลังจากไปได้แค่2 วัน หากจะถามถึงเหตุผลก็คงเดากันไม่ยาก เพราะผมไม่อยากอยู่ในที่ที่มีผู้ชายไร้กาจคนนั้นยังไงล่ะ คีตะคอยยั่วโมโหผมได้ตลอดเวลา แถมยังใช้ผมอย่างกับทาส ทั้งเรื่องใช้ให้ไปซื้อข้าวซื้อน้ำให้เขาบ้างล่ะ ใช้ให้เอาเสื้อของเขามาซัก เพราะผมดันทำน้ำแอปเปิลหกใส่แค่ 3-4 หยดบ้างล่ะ นี่ผมเป็นประธานชมรมนะ ไม่ให้เกียรติกันบ้างเลย ฮ่า สวรรค์ ช่วยผมให้พ้นจากเขาเสียทีเถอะ ผมตกใจจากภวังค์ก่อนจะหันไปมองนาฬิกาที่เพิ่งบอกเวลา 7 โมงเช้า ผมลงจากเตียง พลางเดินไปเปิดหน้าต่างที่มันดันตรงกับห้องนอนของคีตะอย่างเหลืออด เขาที่กำลังนั่งตีกลองอย่างสบายใจ ฉีกยิ้มกว้างส่งมาอย่างไม่สะทกสะท้าน ก่อนจะหยุดการกระทำบ้าๆนี้ และเดินมาเปิดหน้าต่างของตัวเองเช่นกัน ตื่นสักทีนะ ปลุกนายนี่ยังยากเหมือนเดิมเลย คีตะพูดในขณะที่มือของเขายังคงหมุนไม้ตีกลองไปมา คุณทำบ้าอะไรของคุณ ผมถามอย่างหัวเสีย เอ้า ก็ปลุกนายไงเล่า ขี้เซาจังนะ ใครใช้ให้คุณมาปลุกผมไม่ทราบ จากที่เคยเรียกพี่ เปลี่ยนเป็นคุณ ได้ยินแล้วรู้สึกขัดหูยังไงไม่รู้แฮะ แต่ก็ช่างเถอะ พี่ให้เวลานายเตรียมตัวครึ่งชั่วโมง เสร็จแล้วไปรอพี่ข้างล่าง ทำไมต้องรอด้วย มีเรื่องจะคุยด้วย คีตะส่งยิ้มที่ใครๆก็พูดว่ามันมีเสน่ห์นั่นมาให้ แต่ทำไมผมถึงรู้สึกไม่ชอบมันเอาซะเลย ผมไม่มีอะไรจะคุย แต่พี่มี ถ้านายไม่ลงไป พี่จะขึ้นไปหานายที่ห้องเอง ระวังให้ดีแล้วกัน พูดเสร็จก็ปิดหน้าต่างเมื่อเห็นว่าผมกำลังจะโวยวาย นี่เขากำลังคิดจะทำอะไรกันแน่นะ ผมใช้เวลาอาบน้ำแต่งตัวแค่15 นาที ก่อนจะรีบวิ่งลงบันไดแบบไม่ต้องคิดชีวิต <laughs> คิดว่าผมจะอยู่รออย่างนั้นเหรอ ฝันไปเถอะ ผมโทรไปปลุกไอ้พายให้ออกไปเที่ยวเป็นเพื่อน ทีนี้แหละ อยากรอได้ก็รอไป กว่าผมจะกลับเข้าบ้านก็ฟ้ามืดนั่นแหละ คอยดูเถอะ นั่นนายกำลังจะไปไหน เสียงที่ดังจากด้านหลังทำผมตกใจจนแทบจะตกบันได เมื่อรู้ว่าเสียงนั้นเป็นเสียงของคีตะ ผมหันกลับไปหาเขาที่กำลังนั่งเกากีตาร์ตัวโปรดอยู่บนโซฟา ก่อนคีตะจะเป็นฝ่ายมองผมด้วยสายตาที่ยากจะบอกความหมายอย่างเอาเรื่อง พี่ถามว่านายกำลังจะไปไหน คือ จะบอกยังไงดีล่ะ แม่งคิดไม่ทัน คิดไม่ทันโว้ย คิดจะเบี้ยวเหรอ เขาเดินเข้ามาราวกับจะหาเรื่องกัน เปล่าซะหน่อย แล้วจะรีบไปไหนไม่ทราบ นี่ถ้าพี่ไม่มาหานายก่อน นายคงผิดนัดไปแล้ว คนตรงหน้าตะโกนว่า คีตะจ้องมาราวกับต้องการคำตอบ ทั้งยังแฝงไปด้วยการจับผิด ผมหลบสายตาและหันไปทางอื่น ก่อนเขาจะถอนหายใจแล้วเริ่มต้นพูดต่อ ซีน พี่ถามว่านายกำลังจะไปไหน ผมไม่จำเป็นต้องบอกคุณ คุณมีเรื่องอยากจะคุยกับผมไม่ใช่เหรอ คุยตอนนี้เลยสิ ผมจะได้รีบคุยแล้วก็รีบไปสักที ผมตอบในขณะที่ไม่แม้แต่จะมองหน้าเขา ทำไมนายถึงไม่ยอมไปชมรม หรือนายกำลังหลบหน้าพี่อยู่เหมือนตอนนี้ ที่พี่ใช้นายสารพัดนั่น มันทำให้นายลำบากใจขนาดนี้เลยเหรอ ผมหันกลับไปมองคนตรงหน้า นี่แค่ผมจะไปหรือไม่ไปชมรม มันสำคัญจนถึงขนาดที่เขาต้องถ่อมาถามผมถึงที่บ้านเชียวหรือ ได้ยินที่พี่ถามไหม ทำไมนายถึงไม่ไปชมรม คีตะถามอีกครั้งเมื่อยังไม่ได้คำตอบ ขอโทษที่หลายวันมานี้ผมละเลยหน้าที่ พอดีไม่ค่อยสบาย แต่เดี๋ยววันจันทร์ผมจะเข้าชมรมเอง พอใจหรือยัง คีตะใช้มือของเขาแตะที่หน้าผากของผมทันที การกระทำนี้ทำผมตกใจอยู่ไม่น้อย เรื่องราวในอดีตย้อนกลับเข้ามาในหัวอีกครั้ง ผมรู้สึกได้ว่าใบหน้าของผมเริ่มจะร้อนขึ้นจนผิดปกติ ไม่ใช่เพราะไม่สบายอย่างที่บอกเขาไป แต่เป็นเพราะสัมผัสจากมือของเขาที่ผมไม่เคยลืมมันเลยต่างหาก คุณทำอะไร ผมปัดมือเขาออกเมื่อได้สติ นายบอกเองว่าไม่สบาย พี่ก็แค่เช็คดูว่าหายหรือยัง แต่ก่อนก็ทำให้ออกจะบ่อย ยังไม่เห็นจะว่าเลยสักแอะ ออกจะชอบ นั่นมันเมื่อก่อน ตอนนี้อะไรๆมันก็เปลี่ยนไปแล้ว ผมจำเรื่องในอดีตไม่ได้เลยสักนิด คุณมีเรื่องพูดกับผมแค่นี้ใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นผมขอตัวก่อนแล้วกัน ผมตัดสินใจเดินออกจากตรงนั้นมา เมื่อไม่อยากได้ยินเรื่องราวพวกนี้อีก พี่ไม่เชื่อว่านายจะลืมมัน นายกำลังหลบหน้าพี่เพราะเรื่องนั้นอยู่ใช่ไหม คีตะกระชากแขนผมให้หันกลับ ก่อนจะพูดออกมาด้วยแววตาที่แข็งกร้าวกว่าเดิม ผมไม่ได้หลบหน้าคุณ ปล่อยได้แล้ว ผมเจ็บ ผมพยายามแกะมือของเขาที่บีบแขนของผมออก ทั้งเปลี่ยนเบอร์ ปิดเมล และยังเลิกเล่นบล็อกอีก ถ้าไม่เรียกว่าหลบหน้า แล้วมันจะเรียกว่าอะไร ฮะ คีตะออกแรงบีบแขนผมแรงขึ้นอีก โอ๊ย ผมบอกว่าผมเจ็บไง พี่รู้ว่าพี่ผิด และพี่ก็พร้อมจะขอโทษกับเรื่องพวกนั้นทั้งหมด เลิกพูดถึงมันสักทีเถอะ เรื่องนั้นไม่มีใครผิด แต่ถ้ามันต้องมีใครสักคนที่ผิด คนคนนั้นก็คงต้องเป็นผม เพราะผมอะโง่เอง ปล่อยได้แล้ว ผมแกะมือเขาออกได้สำเร็จ คนตรงหน้าที่ดูจะนิ่งไปกับคำพูดของผม ได้แต่มองมาด้วยแววตาที่ผมก็ไม่เข้าใจ พอกันที ผมอยากลืมเรื่องพวกนั้นจะตายอยู่แล้ว ผมกลับมานั่งร้องไห้ให้กับความอ่อนแอของตัวเองในห้องนอนอีกครั้ง ตอนนี้เขาคงกลับบ้านไปแล้วใช่ไหม ผมพูดแบบนั้นไป มันสมควรแล้วหรือเปล่า คำถามมากมายผุดขึ้นในหัว ก่อนผมจะตัดสินใจเดินออกไปหยุดอยู่ตรงโต๊ะเขียนหนังสือ พลางเปิดลิ้นชักตัวล่างสุดที่ข้างในได้เก็บเรื่องราวพวกนี้เอาไว้ กล่องของขวัญที่กระดาษห่อของมันยับยุยี่ไปด้วยคราบน้ำตา กับไดอารี่เล่มสีฟ้าที่ผมเขียนไว้เมื่อ5 ปีก่อน ถูกนำออกมาเปิดอ่านอีกครั้ง ไม่รู้ว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่ รู้แต่ว่าทุกครั้งที่เปิด ยิ่งเพิ่มความเจ็บให้ผมทุกที พี่ไม่เชื่อว่านายจะลืมมัน นายกำลังหลบหน้าพี่เพราะเรื่องนั้นอยู่ใช่ไหม คำพูดของคีตะยังคงดังก้องอยู่ในหู ใช่ เขาพูดถูก ผมไม่เคยลืมมันได้เลยสักวินาทีเดียว คำพูดทุกคำ ความรู้สึกทุกความรู้สึก ที่ผมพยายามอยู่ห่างจากเขา เพราะผมกลัว กลัวว่าผมจะใจอ่อนอีกครั้ง แล้วจะต้องเจ็บกับเขาอีกหน ซึ่งผมไม่อยากให้เป็นแบบนั้น ไม่อยากให้เป็นแบบนั้นอีกแล้ว แด่ความทรงจำ 5 ปีก่อน ตอนผมอายุได้ 15 ปี หลังจากที่แม่เสียไปเพียง3 เดือน พ่อก็พาผมย้ายบ้านจากเชียงใหม่ เข้ามาอยู่ในกรุงเทพเพราะเรื่องงาน ผมเป็นคนอวบที่เข้าขั้นอ้วน น้ำหนักเฉียด 80 กิโลกรัม ที่พอบวกกับผิวคล้ำๆ มันก็มักจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมต้องโดนเพื่อนล้อและรังแกอย่างเลี่ยงไม่ได้ แต่ก็ยังดีที่ผมมีพี่ข้างบ้านอย่างพี่คีตะ ที่แสนดีและคอยดูแลผมแทบจะทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสอนการบ้าน พาไปเที่ยว พาไปซื้อของ แถมยังสอนวิชาป้องกันตัวต่างๆให้อีก ช่วงแรกของชีวิตในกรุงเทพ ผมต้องอยู่บ้านคนเดียว เพราะพ่อโหมทำงานหนัก เพื่อแลกกับการเลื่อนขั้น กว่าท่านจะกลับถึงบ้าน ผมก็เข้านอนไปแล้ว และพอแบบนี้เอง ช่วงเย็นของทุกวัน ผมจึงขอไปอาศัยอยู่ที่บ้านพี่คีตะซะเป็นส่วนใหญ่ เขาเป็นผู้ชายที่ดีมาก ดีจนผมเผลอใจไปชอบเขาอย่างถอนตัวไม่ขึ้น แต่ด้วยรูปร่างหน้าตาอย่างผมในตอนนั้น ใครเขาจะชอบล่ะ จริงไหม ยิ่งพี่คีตะที่อายุห่างจากผมตั้ง3 ปี บวกกับหน้าตาและรูปร่างที่โดดเด่นของเขา ก็ต้องมีผู้หญิงเข้ามาให้เลือกมากมายอยู่แล้ว ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ไม่แปลก และผมก็เข้าใจดี ผมจึงแอบชอบพี่เขาอยู่เงียบๆ จะมีก็แต่พายเพื่อนสนิทของผมที่รับรู้และคอยเป็นที่ปรึกษาให้ผมมาตลอด แต่แล้ววันหนึ่ง หลังจากที่พวกเรากลับจากไปซื้อของด้วยกัน พี่คีตะก็บอกกับผมว่าเขาจะต้องย้ายครอบครัวไปอยู่อเมริกา เพราะบริษัทของคุณลุงเทิดศักดิ์ต้องการขยายกิจการไปถึงที่โน่น โดยไม่รู้ว่าอีกนานเท่าไหร่จะได้กลับมา หรือไม่ครอบครัวของเขาก็อาจจะปักหลักอยู่ที่โน่นเลย ผมที่นั่งอยู่ข้างๆ ได้ยินแบบนั้นแล้วรู้สึกใจหายอย่างบอกไม่ถูก ผมจะไม่ได้เจอพี่คีตะอีกแล้วอย่างนั้นหรอ ทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นด้วย คำถามมากมายที่ผมไม่กล้าถามวนเวียนอยู่ในหัวไม่หยุด ผมหันไปมองพี่คีตะที่ได้แต่ยิ้มกลับมาให้อย่างเจ็บปวด ก่อนเขาจะพูดขึ้นเพื่อไล่ความเงียบโดยการชวนผมไปงานเลี้ยงอำลาที่จะจัดขึ้นที่บ้านของเขาในอีก2 อาทิตย์ข้างหน้า หลังจากนั้นพี่คีตะก็เดินกลับเข้าบ้านตัวเองไปโดยไม่พูดอะไรอีกเลย ผมกลับมานั่งคิดทบทวนความรู้สึกของตัวเองอยู่หลายวัน ก่อนจะตัดสินใจบอกความรู้สึกของผมกับเขา โดยเหตุผลที่ว่าผมกลัวจะไม่ได้เจอเขาอีก อย่างน้อยให้เขาได้รับรู้ก็ยังดีกว่าไม่ได้บอกแล้วเก็บมันเอาไว้นี่ จริงไหม ในคืนวันงานเลี้ยง ผมเลือกสวมเสื้อเชิ้ตขาว ทาบทับด้วยสูทสีขาวอีกตัว ผูกเนคไทสีดำแบบลวกๆ พลันเดินเข้าไปขอตัวพี่คีตะจากลุงเทิดศักดิ์ที่กำลังจะพาเขาไปแนะนำให้กับเหล่านักธุรกิจได้รู้จัก ตอนแรกเขาดูจะงงๆ แต่แล้วก็ยิ้มออกเมื่อเห็นว่าผมถือกล่องของขวัญมาด้วย ผมจึงเดินนำเขาออกจากงานไปยังสระน้ำข้างนอก เสียงเพลงที่เบาลงเรื่อยๆตลอดทางทำผมเริ่มตื่นเต้น ก่อนผมจะหันไปมองหน้าเขาและยื่นกล่องของขวัญที่เตรียมมาให้ไปตรงหน้า นายให้ของขวัญพี่จนไม่มีที่เก็บอยู่แล้ว พี่คีตะยิ้มกว้างพลางยื่นมือรับของขวัญไป ไม่ได้ให้เยอะซะหน่อย อีกอย่างหลังจากนี้ไม่รู้อีกนานแค่ไหนผมจะได้ให้ของขวัญพี่อีก ผมฝืนยิ้มแต่ข้างในมันเศร้าเหลือเกิน งั้นพี่แกะเลยจะได้ไหม ยังไม่ได้ครับ เอาไว้แกะที่อเมริกาดีกว่านะ ผมตีมือพี่เขาเบาๆ เมื่อเขากำลังทำท่าว่าจะแกะของขวัญของผมเสียตรงนี้ ก็ได้ก็ได้ เอาไว้พี่จะเอาไปแกะที่โน่นแล้วกัน เขาพูดก่อนจะวางของขวัญลงบนโต๊ะข้างสระน้ำ เสียงเพลงภายในงานที่ดังมาตามสายลมทำผมประหม่าที่จะต้องบอกความรู้สึกกับเขา ผมยืนเงียบเพื่อรวบรวมความกล้านานหลายนาที กระทั่งเสียงของพี่คีตะที่ดังขึ้นทำผมต้องผงะ เมื่อเขาเคลื่อนใบหน้าเข้ามาใกล้ซะจนรู้สึกถึงลมหายใจที่รดปลายจมูกของผมเบาๆ พี่เรียกนานแล้วนะ คิดอะไรอยู่หรอ ในตาสีน้ำตาลเข้มที่ผมไม่มีวันลืม ทำผมต้องเบือนหน้าไปอีกทาง ก่อนสติจะไม่อยู่กับเนื้อกับตัวไปมากกว่านี้ นายพาพี่ออกจากงานมาเพื่อจะให้ของขวัญแค่นั้นหรอ มีอะไรอีกหรือเปล่า ถ้าไม่มีพี่ขอตัวเข้างานก่อนนะ สงสัยพ่อคงรอแย่แล้ว เขาพูดพร้อมกับทำท่าว่าจะเดินกลับเข้างานไป ผมลุกลี้ลุกลนจนทำอะไรไม่ถูก แต่ก่อนที่สมองจะทันได้คิดอะไร มือของผมก็เอื้อมไปคว้าเอาชายสูทสีดำของเขาเอาไว้ ก่อนจะหลับตาลงและตะโกนออกไป ซีนชอบพี่ครับ ชอบมานานแล้ว ไม่ได้ชอบในฐานะพี่ชาย แต่ซีนชอบพี่ในฐานะผู้ชายคนหนึ่ง ถึงแม้พี่จะไม่ชอบผมก็ไม่เป็นไร ผมแค่อยากจะบอกให้พี่รู้เอาไว้ ว่าผมชอบพี่นะครับ พี่คีตะ หัวใจที่เต้นรัวไม่เป็นจังหวะ ทำผมเกือบจะเป็นลมเสียตรงนั้น เสียงลมหายใจที่หอบถี่บดบังความเงียบของคนตรงหน้าที่ไม่มีแม้แต่คำพูดใดๆออกมา ไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหน ผมค่อยๆลืมตามองไปยังใบหน้าของพี่คีตะ ที่ตอนนี้มันเปลี่ยนไปมาก เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด หัวคิ้วที่ขมวดกันเป็นปม ทำผมรู้ได้ทันทีว่าเขาไม่ได้รู้สึกดีกับเหตุการณ์ที่เพิ่งจะเกิดขึ้นเลยแม้แต่น้อย พี่เป็นอะไรไปครับ ผมถามออกไปอย่างกล้าๆกลัวๆ แต่คนตรงหน้าก็ยังไม่ยอมปริปากอะไรออกมา ถ้าพี่ไม่สบายใจ ผมกำลังจะบอกว่าพี่ไม่มีทางคิดแบบนั้นกับเด็กอย่างนายหรอกซีน เขาพูดออกมาอย่างฉุนๆ พลางมองหน้าผมด้วยแววตาสมเพชไม่น้อย คือผมก็ไม่ได้อยากให้พี่รับรักผมซะหน่อย ผมก็แค่อยากจะบอกให้พี่รู้ไว้ก็เท่านั้นเอง ผมปล่อยมือจากชายสูทของพี่คีตะ บอกให้รู้ <laughs> อย่าทำเป็นโง่ไปหน่อยเลย คิดบอกเรื่องพักนี้ ร้อยทั้งร้อยก็อยากจะให้หันมาสนใจตัวเองทั้งนั้นแหละ พี่คีตะพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงเย้ยหยัน จนผมคิดไปว่านี่ใช่เขาคนเดิมที่ผมรู้จักหรือเปล่า นายไม่คิดเหรอว่าหากพี่อยากมีความรักจริงๆ พี่ก็คงจะหาคนที่เหมาะสมกับพี่ คนที่พี่สามารถควงเขาไปไหนต่อไหนได้โดยไม่ต้องกังวลว่าคนอื่นเขาจะนินทา ถ้ารู้ว่านายจะคิดแบบนี้ พี่คงไม่ไปดูแลนายตามคำสั่งของพ่อเด็ดขาด พี่คีตะที่ยังคงพูดต่อไปได้แต่สาดคำเสียดแทงหัวใจของผมออกมาไม่หยุด เก็บความรู้สึกของนายไปให้คนอื่นจะดีกว่า เพราะพี่ไม่คิดจะมีความรักกับนายเลยแม้แต่น้อย รู้แบบนี้แล้วก็ลืมมันไปซะเถอะ ประโยคสุดท้ายทำผมแทบกระอัก ก่อนผู้ชายที่เคยแสนดีคนนี้จะเดินหายเข้าไปในงาน และทิ้งของขวัญที่ผมเพิ่งจะให้ไว้บนโต๊ะริมสระน้ำตามเดิม ผมเดินล่องลอยไปตามขอบสระราวกับคนหมดหวัง คำพูดทุกคำพูดของเขายังคงดังก้องอยู่ในหูของผม เหมือนคอยตอกย้ำและหลอกหลอนไม่จบสิ้น ในขณะที่มือของผมก็ถือกล่องของขวัญที่เขาไม่ได้ใส่ใจจะหยิบมันไป ผมทรุดนั่งลงตรงพุ่มไม้เพื่อทบทวนเรื่องราวทุกอย่าง นี่คือสิ่งที่เขาตอบแทนความรู้สึกของผมอย่างนั้นหรอ เขาเห็นว่ารูปร่างหน้าตาของผมมันน่าเกลียดมากเลยใช่ไหม ยิ่งคิดน้ำตาที่ผมพยายามกลั้นเอาไว้ก็ยิ่งร่วงลงมาเปรอะเปื้อนกระดาษห่อของขวัญจนเต็มไปหมด ผมไม่น่าไปหลงรักผู้ชายคนนี้เลย ไม่น่าเลยจริงๆ ขี้แยจังวะ โดนปฏิเสธแค่นี้ก็ร้องไห้ฟูมฟายแล้ว ใครวะ ใคร ออกมานะเว้ย ผมถามเมื่อยังไม่เห็นร่างคนพูด ก่อนผู้ชายคนหนึ่งจะเดินออกจากหลังต้นไม้ใกล้ๆ สูทสีเทาพอดีตัวที่เขาสวมอยู่ทำให้ผมรู้ว่าเขาเองก็คงจะมาร่วมงานเลี้ยงนี้ด้วยเช่นกัน ความรักน่ะ มันก็ต้องมีผิดหวังบ้างสิ อย่าเสียใจไปเลย เขาคนนั้นพูดขึ้นอย่างอ่อนโยนก่อนจะนั่งลงมาข้างๆ ผมก็ไม่ได้กลัวว่าจะผิดหวัง แต่คำพูดของเขามัน ผมร้องไห้เมื่อยังได้ยินคำพูดที่ทำร้ายจิตใจเหล่านั้นชัดเจนไม่หาย ความรักของมึงเป็นสิ่งที่มีค่า มึงควรเก็บมันเอาไว้ให้คนที่เขาเห็นคุณค่าของมันมากกว่าผู้ชายคนนั้นดิ เขาส่งยิ้มมา แต่ทำไมกูถึงเจ็บอย่างนี้ล่ะ กูเจ็บตรงนี้ เจ็บจนพูดไม่ออกเลยว่ะ ผมชี้ไปที่อกข้างซ้ายของตัวเอง ก่อนจะร้องไห้ออกมาหนักกว่าเดิม สงสัยกูจะทำให้มึงอาการหนักกว่าเดิมแล้วว่ะ ฮะ งั้นก็อยู่แบบนี้สักพักจนกว่ามึงจะหยุดร้องแล้วกัน มือขวาของเขาลูบหัวของผมอย่างอ่อนโยน ปากก็พูดว่าอย่าเสียใจไปเลย ซ้ำๆ จนไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหนกว่าน้ำตาของผมจะหยุดไหล คนแปลกหน้าคนนี้เดินมาส่งผมถึงหน้าบ้าน เขาทิ้งเบอร์โทรศัพท์ให้กับผม พร้อมกับบอกว่าผมสามารถโทรหาเขาได้ทุกเมื่อหากมีเรื่องไม่สบายใจ ผมยิ้มตอบเขาอย่างฝืนๆ ด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยคราบน้ำตา ผู้ชายคนนี้โบกมือให้กับผม และกำลังจะเดินกลับเข้างานไป แต่ก่อนที่เขาจะเดินพ้นอาณาเขตรั้วบ้าน ผมก็ไม่ลืมที่จะถามชื่อของเขา ผู้ชายผิวขาว เจ้าของรอยยิ้มที่ดูอบอุ่นคนนี้ หันกลับมาและมองผมด้วยสีหน้าที่อ่อนโยน ก่อนเขาจะบอกมาว่า กูชื่อแกรนิต แล้วอย่าลืมโทรหาล่ะ เรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมด ผมยังไม่เคยลืม หลังจากวันนั้นไม่นาน ผมจึงลุกขึ้นมาปรับเปลี่ยนตัวเอง นั่นไม่ใช่เพราะคีตะทั้งหมด แต่เป็นเพราะผมไม่อยากให้ใครมองตัวเองด้วยสายตาที่ดูถูกเหยียดหยามอีกแล้ว ผมทำทั้งลดน้ำหนัก ดูแลผิวที่ผมไม่เคยแม้กระทั่งทาโลชั่นให้กับมัน ผมไปสมัครเรียนเทควันโดเพื่อให้สามารถป้องกันตัวเองได้ในยามจำเป็น ซึ่งกว่าจะผ่านช่วงเวลายากลำบากเหล่านั้นมาได้ คนที่คอยเป็นที่ปรึกษาให้กับผมก็คือพายและก็แกรนิต ที่ผมเพิ่งจะมารู้ทีหลังว่าเขาเป็นถึงลูกสถาปนิกชื่อดัง เจ้าของบริษัทรับออกแบบและตกแต่งภายในที่มีกิจการมากกว่า 10 แห่งทั่วเอเชีย แต่เขาก็ดันหายไปหลังจากที่เราเพิ่งจะคุยกันได้เพียง 3 เดือนเท่านั้น จบไปแล้วนะคะสำหรับตอนที่ 3 นิยายวายเรื่องแผนร้ายไอ้พี่ชายตัวดีนะคะ ประสบการณ์แอบรักครั้งแรกของน้องซีนจบไม่สวยเพราะปากของพี่คีตะจริงๆค่ะ ไม่สงสัยเลยนะคะที่น้องซีนพยายามหลีกเลี่ยงพี่คีตะอย่างสุดกำลังเพราะน้องก็คงเจ็บมาเยอะนะคะ ไม่รู้ว่าทุกคนที่เข้ามาฟังมีประสบการณ์รักแบบนี้ไหม ถ้ามีก็แชร์กันได้นะคะ หรือว่าหากใครมีแต่ว่าลงเอยด้วยความสมหวังนะคะ ก็ยินดีด้วยแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์กันได้นะคะ ส่วนจะบอกว่ากิ่งเนี่ยยังไม่เคยมีประสบการณ์รักค่ะ ทั้งๆที่ตอนนี้ก็อายุขึ้นเลข3แล้วนะคะ แอบเสียใจนิดหน่อย แต่ก็ทุกวันนี้ก็มีความสุขดีค่ะ แล้วก็ตามเดิมค่ะ หากใครชอบคลิปนี้นะคะ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดตอนหน้าค่ะ และก็อย่างที่บอกไปค่ะ อีบุ๊กของนิยายเรื่องนี้เวอร์ชั่น วาย นะคะ ไม่มีจำหน่ายค่ะ จะเป็นเวอร์ชั่นชายกับหญิงนะคะ ซึ่งกิ่งเนี่ยดัดแปลงให้เป็นนิยายวายเพื่อจะนำมาอ่านลง YouTube เพียงเท่านั้นค่ะ แต่หากใครสนใจอยากจะอุดหนุนนิยายของกิ่งนะคะ สามารถคลิกลิงก์ใน description ได้เลย กิ่งมีลิงก์สำหรับชั้นหนังสือที่จำหน่ายใน Meb Market ให้ค่ะ และหากใครอยากจะให้กำลังใจกัน หรือมีอะไรให้ทางเราปรับปรุงนะคะ ก็คอมเมนต์กันเข้ามา กิ่งอ่านทุกเมนต์นะคะ แล้วเจอกันตอนหน้าค่ะ บ๊ายบาย